สวัสดีครับพี่น้องกลับมาอีกแล้วนะครับกับการเล่น Ghost of Tsushima นะครับ วันนี้เราจะมาทำ Main Quest กันนะครับ ซึ่งน่าจะเป็น Quest สุดท้ายแล้วแหละนะของเกมนี้ ไม่แน่ใจนะแต่ว่าดูเหมือนมันจะเป็นอย่างนั้น งั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่า ดูซิว่าลุงของเราจะพูดอะไรกับเรา
Lord Shimura isn't here. I'll wait for him on the dock.
ลุงหายไปไหน เรามานั่งรอลุงกันตรงนี้ดีกว่า ชมวิวไปด้วย โอ้โห มีต้นไม้สีขาวตรงนั้นด้วยว่ะ เต่าอีกแล้ว จิน โห เลือดเต็มเลยเว้ยจิน มาแล้ว อ้าว มันเปลี่ยนชุดตอนไหนวะจิน
Jin.
จิน
Uncle.
ลุง
I wasn't sure you would come.
ลุงไม่แน่ใจว่าเจ้าจะมา
I wanted to talk with you.
ผมอยากจะคุยกับลุง
If we work together,
ถ้าเราร่วม มือกัน
we can drive off the remaining Mongols
เรา สามารถขับไล่
and start rebuilding our home.
มองโกที่เหลือ ได้
That is not your duty.
นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า
The Shogun has disbanded Clan Sakai.
โชกุนได้ยกเลิกแคลนสกายแล้ว
As of today,
นับจากวัน นี้
you are no longer samurai.
เจ้าไม่ใช่ samurai อีกต่อไป
I sacrificed everything for my people.
ข้าเสียสละทุกอย่างเพื่อประชาชนของเรา
And I would do it again.
และฉันจะทำมันอีกครั้ง
New samurai are coming to replace those we lost.
samurai คนใหม่กำลังจะมาแทนที่คนที่เราสูญเสียไป
They will occupy your land and estate.
พวกเขาจะครอบครองทรัพย์สินและที่ดินของเจ้า
I have to say goodbye to my home.
ผมต้องกลับไปบอกลาที่บ้าน
Ride with me.
เราไปกันเถอะ โอ้ บ้านเราถูกยึดเลยนี่ ทำเพื่อบ้านเมืองแต่บ้านตัวเองถูกยึดอะไรเนี่ย ไปเลยลุงไปดูซิว่าบ้านของผมเป็นยังไงมั่ง
Will you remain in Jito of Tsushima?
ท่านจะเป็นจิโตะแห่งซึชิมะต่อไปไหมเป็น
Yes, the Shogun asked me to train his warriors to fight the Mongols.
สิ ท่านโชกุนขอ ให้ข้าฝึกฝนนักรบเพื่อสู้กับพวกมองโกดีแล้ว
Good. They won't give up until they've conquered all of Japan.
พวกมันจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะยึด ครองญี่ปุ่น
I will spend what years I have left ensuring they fail.
ได้ทั้งประเทศข้าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อขัดขวางพวกมัน
A task I hoped we would face together,
ข้าเคยหวังจะ ทำภารกิจนี้ร่วมกับเจ้า
as father and son.
ในฐานะพ่อและลูก
You can still remarry, start a new family.
ท่านยังอาจแต่งงานสร้างครอบครัวใหม่ได้
Yes, I suppose I can.
ได้สิคงไม่ลำบากอะไรหรอก
Looks like he could use a push.
ท่าทางเขาต้องการคนช่วย
Here,
นี่
let us help you.
ให้เราช่วย เถิด
Don't trouble yourself.
อย่าลำบากเลยขอรับนายท่านทั้งสอง
You can't do it alone.
ไร้สาระ เจ้าเข็นคนเดียวไม่ได้หรอก
You are much too kind.
พวกท่านใจดีเหลือ เกิน
The mud is thicker than it looks.
คนมันหนากว่าที่ข้าคิดขอรับ
That's a heavy load.
สัมภาระหนักหน้าดู เจ้ามุ่งหน้าไปที่ใดหรือ
Where are you headed? Jogaku.
โจกากูขอรับ
Ghost army is up there.
กองทัพนักรบปีศาจอยู่ที่นั่นเขามีกองทัพด้วยหรือไม่ได้ข่าวหรือ
He has an army. You didn't hear?
ขอรับพวกเขาจะล่อง
They sail for the Mongol steppes with a storm at their back.
เรือไปที่ทุ่งหญ้ามองโกโดยมีพายุเกื้อหนุน
Burn their homes to the ground.
และเผาบ้านเมืองของพวกมันให้วอดขอรับ
An impressive goal.
เป้าหมายน่าชื่นชมนัก
This is everything I can offer them.
นี่คือทั้งหมดที่ข้าพอจะมอบให้พวกเขาได้ หวังว่าจะช่วยได้ขอรับ
Then we will see you on your way.
เช่นนั้นก็จงไปเถิด
โอเค เกิดอะไรขึ้นวะ ดันเร็วลุงอืม
ขอบคุณขอรับนายท่าน
Jogaku is many miles from here.
อีกไกลโข กว่าจะถึงโจกา กูอยู่ห่างจากโคนเอาไว้
Keep away from the mud and the Mongols.
ห่างจากพวกมองโกด้วย
I will.
แน่นอนครับ
I have no idea what he's talking about.
ข้าไม่รู้ว่าเขาพูดเรื่องใดอย่าเพิ่งพูด
Not here. Follow me.
ตามข้ามา
เกิดอะไรขึ้นวะ
อธิบายหน่อยสิลุง เกิดอะไรขึ้น
I don't have an army.
ข้าไม่มี กองทัพ
Every day more people flock to your cause.
ผู้คนเข้า ร่วมก่อการกับเจ้าเพิ่มขึ้นทุกวัน
The Shogun is concerned.
ท่านโชกุนเป็นกังวล
I am concerned.
ข้าก็เป็น กังวลท่านไม่มี
You have nothing to fear.
อะไรต้องกลัว
When new clans arrive,
เมื่อตระกูลใหม่มาถึง
will people bow to the samurai
ชาวบ้านจะก้มหัวให้เหล่า samurai
or betray them in the name of ghosts?
หรือ ทรยศพวกเขาในนามของนักรบ ปีศาจกันเล่าข้าไม่ยอมให้เป็นเช่นนั้น
I won't let them do that. They'll listen to me.
You openly defied me, Jin.
แน่ พวกเขาจะฟังข้า เจ้าต่อต้านข้าอย่างเปิดเผยจิน
My most trusted warrior.
ทั้งที่เจ้าเป็นนักรบที่ข้าไว้ใจมากที่สุด
You taught our people to disobey their leaders.
เจ้าสอนให้ผู้คนกระด้างกระเรื่องต่อผู้เป็นนาย
What makes you think your followers will obey you?
เหตุใดเจ้าจึงเชื่อว่าเหล่าผู้ติดตามจะเชื่อฟังเจ้า
That's enough riding.
นั่งบนม้ากันมาพอแล้ว
Walk with me, Jin.
มาเดินกับข้าหน่อยจิน
As you wish.
ตามใจท่านเลย
มาทำไมกันตรงนี้
My family's cemetery.
สุสานประจำตระกูลข้า
The resting place of seven generations of Sakai,
ที่พักพิงสุดท้ายของตระกูลซาไคเจ็ดชั่วคน
including your mother.
รวมถึงมารดาของเจ้า
And my father.
และบิดาของข้า
We must pay our respects.
เราทำการคารวะกันเถิด
เออ รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกับ ลุงมันมาวางกับดักเราหรือเปล่าวะเนี่ย ไม่มั้ง ลุงเขาออกจะ samurai samurai ไม่ทำแบบนั้นหรอก
I will miss this.
ข้าจะคิดถึงช่วงเวลาแบบนี้
So will I.
ข้าเองก็เช่นกัน
The Shogun has declared you a traitor.
โชกุนตัดสินแล้วว่าเจ้าเป็นผู้ทรยศ
He ordered you to kill me.
และมีคำสั่งให้ท่านปลิดชีวิตข้าเสีย
The ghost was an outlaw.
นักรบปีศาจเป็นพวกนอก กฎหมายสั่งสอน
He taught our people to defy their leaders, defend themselves.
ให้ผู้คนชาติเราแข็งข้อต่อผู้นำให้รู้จักปกป้องตัวเองด้วยยาพิษหรือ
A gift
ของกำนันที่ เจ้ามอบให้ศัตรูไปน่ะ
you gave to an enemy.
I had to stop you from throwing away our people's lives.
ข้าต้องทำให้ท่านหยุดเอาชีวิตของผู้คนของเราไปทิ้ง
You have no honor.
เจ้ามันไร้ซึ่งคุณธรรม
And you are a slave to it.
ส่วนท่านเป็นเพียงทาสคุณธรรม
เอาไงลุง
You are my son.
เจ้าเป็นเหมือนบุตรชายของข้า
Now I must continue the line of Shimura without you.
บัดนี้ข้าต้องรักษาเชื้อสายชิโมระโดยปราศจากเจ้า
I must start a new family.
ข้าต้องสร้างครอบครัวใหม่
My head is the cost.
โดยแลกกับหัวของข้า
Taking it is my punishment.
นับเป็นบทลงโทษที่ข้าต้องรับ
แหมพูดแบบเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าวะ ไม่ต้องมาร้องไห้เลย
Our final day together.
วันสุดท้ายที่เราอยู่ด้วยกัน
It is beautiful.
ช่างงดงามนัก
It's time.
ถึงเวลาแล้ว
Write the last words
จงเขียนคำสั่งเสียของตระกูลซาไค
of Clan Sakai.
And Clan Shimura.
และตระกูลชิโมระ
นะ จบกันแบบโง่ๆกันอย่างนี้เลยเหรอ คนสมัยก่อนก็อย่างเงี้ยนะ คุยกันดีๆก็ได้ โอ้ มันต้องมีใครคนหนึ่งตายถึงจะแบบ <laughs> ถึงจะจบใช่ไหม มา ลง อะไรวะ reflect on loss เอาอีกแล้ว เอาอะไรดีวะ ตูดลุง เอาตูดลุงแล้วกัน มีอะไรอีก ต้นไม้ สุสานของพ่อกับแม่ ท้องฟ้า สุสาน อู้วิวสวยมาก เอ้ย
Strength in every step.
ทุกอย่างก้าวแก่กล้า
Destiny divides our souls.
ชะตาพาให้เราบาดหมาง
This is where we part.
ถึงคราวต้องจากกัน จริงๆแล้วจินมึงก็ ไม่ต้องสู้ก็ได้นะมึงไหนๆจะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย flashback
Your parents will always be with you.
ท่านพ่อท่านแม่ของเจ้าจะอยู่กับเจ้าเสมอขอรับท่านลุง
I will train you
ข้าจะฝึกสอน เจ้าเอง
to the strongest warrior Clan Sakai has ever known.
ให้เจ้าเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลซาไค
I will raise you as my own son.
จะชุบเลี้ยงเจ้าเหมือนเป็นลูกในไส้
Are you ready?
พร้อมหรือยัง
I am ready.
ข้าพร้อมแล้ว จะบอกว่าจริงๆแล้วจินมึงก็วิ่งหนีไปก็ได้นะไม่ต้องสู้ แต่ถ้าวิ่งไปลุงมันก็โดนพวกโชกันมันทำโทษใช่ไหม แต่ก็ไม่ถึงกับตายหรอมั้งเขาบอกว่าจินมันหนีไปหาตัวไม่เจออะไรก็ว่ากันไป แต่ไม่ถ้าจบแบบนั้นมันก็จะไม่ดราม่าใช่ไหมมันต้องจบแบบนี้ ไอ้ใบไม้พวกนี้มันทิ่มตามั้งไหมเนี่ยมันหล่นเยอะเหลือเกิน หาที่ประลองยุทธกันที่อื่นดีไหมลุง รู้สึกว่าลมจะแรงช่วงนี้ สแตนนี้ไม่เคยเห็นเลยลุงอ๋อสแตนเดียวกัน ลุง ผมขอโทษนะลุง ลุงปล่อยผมไปเถอะลุงเราไม่ต้องจบกันตรงนี้หรอกนะเชื่อผมเถอะโอ๊ย ลุงเลือดออกเยอะแล้วไม่ดีมั้งอุ๊ยอุ๊ยอะไรวะทำไมมันแพรรี่ไม่ได้
The wounds you dealt my spirit
แผลที่เจ้าสร้างให้ข้า ไม่มีวันเยียวยาได้
may never heal.
หากสังหารข้าท่านก็จะเจ็บ
Killing me will only make them worse.
ปวดใจมากขึ้น
I don't want to hurt you.
ข้าไม่อยากทำร้ายท่าน ลุง อุ้ย ลุง <laughs> ฟื้นขึ้นมาแมว ยังไม่ตายเว้ย อุ้ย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  อ้าวตายแล้ว อะไรวะท่านี้ไม่เคยเห็นเลยอะลุง ไม่เคยสอนวิชานี้ให้ผมเลย ลุง ตาย
You want revenge?
ท่านต้องการแก้แค้นที่ข้าไม่เป็นดังหวัง
This is not my revenge.
นี่ไม่ใช่การแก้แค้น
It is my punishment.
อืม
แต่คือการลงทัณฑ์
อุ้ยอุ้ย อะไรวะ เน่ มา อุ้ยโอ้ทิมบ่อยไหมสแตนแตกแล้ว โดนมาเป็นชุด เน่ลุง จบกัน bye bye ลุง จิม เอาไงดี เดี๋ยวเคาะอุ้ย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 อะไรวะลุงเดี๋ยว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  ทำไมมัน ทำไมมันล้มแบบนั้นน่ะ เหมือนโดนใครทุบ <laughs> อย่างห่า เอาไงเจน
Honor me
จงให้เกียรติข้า
with a warrior's death.
ด้วยความตายเยี่ยงนักรบ
สแปร์ดิ ไม่ต้องฆ่าหรอก confirm ฆ่าทำไม เพื่ออะไร เดินเข้าไปตดใส่หน้าทีนึงแล้วก็พอละ
I have no honor.
ข้าไร้คุณธรรม
But I will not kill my family.
แต่ข้าจะไม่สังหารคนในครอบครัว
The ghost will be hunted for the rest of his days.
นักรบปีศาจจะถูกตามล่าไปชั่ว ชีวิต
I know.
ข้ารู้
ลาก่อนครับลุง see you นี่ ดีมากจิน ช่วงนี้โควิดกำลังระบาด แหมใส่หน้ากาก <laughs> ออกไปข้างนอกนี่คงจะแบบ หาหน้าดูนะ แหมมันจะดีมากเลยนะถ้าเกิดลุงมันแบบว่า แกล้งแกล้งแพ้จินแล้วแบบโดนจินฆ่านี่คือแบบ มันจะดราม่าเข้าเข้าไปมากกว่านี้ แต่ก็โอเคจบแบบนี้ก็ดี อีได้ Gold Trophy โมโน โนอาเรอะไรวะอาวาเร นี่จบแล้วเหรอ โอ้ Ghost of Tsushima โอ้โห โอ้สนุกไหมเกมนี้ เพลงนี่สุดยอด โอ้ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่เข้ามาชมซีรีส์นี้นะครับโอ้จบ จบซะแล้วกำลังมันเลย side quest ก็ ไม่เหลืออะไรมากนะเป็น side quest แบบธรรมดาไม่ได้แบบมีเนื้อเรื่อง epic epic quest ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ epic ดิ mystic quest ก็ทำไปหมดแล้วก็คงจะพอกันนะครับแค่นี้แล้วล่ะสำหรับซีรีส์นี้เราไว้เรา ไปหาเกมใหม่เล่นกัน ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาชมอีกครั้งนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับซีรีส์หน้าไปดูกันว่าผมจะเล่นอะไรกันนะก็คงจะปล่อย credit roll จนจบเอาไว้เจอกันนะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Jin,
จิน
I like your new home.
ข้าชอบบ้านใหม่เจ้านะ
It suits you.
เข้ากับเจ้าดี
Now that Clan Sakai is gone,
ได้เท่าไรก็เท่านั้นเมื่อสิ้นตระกูลซาไคแล้วและข้าก็กลายเป็น คนทรยศชาติข้าได้ข่าวเรื่องลุงเจ้าแล้ว
I heard about your uncle.
I don't think so.
เขาจะตามล่าเราหรือเปล่า
But sooner or later,
ข้าว่าไม่แต่มีคนมาล่าตัวเรา
someone will.
แน่ถ้าไม่ช้าก็เร็ว
Matters is you're alive. You defeated Khotun Khan and left the Mongols without a leader.
สิ่งที่สำคัญ ก็แค่เจ้ามีชีวิต อยู่เจ้าโค่นโคทุนคาแล้วทำให้พวกมองโกขาดผู้นำ
The mainland is safe.
แผ่นดินใหญ่พ้นภัยแล้ว
Our home isn't.
แต่บ้านเมือง
The Khan's forces are stuck here,
เรายังไม่พ้นกอง กำลังของคาน
more desperate than ever to conquer our island.
ติดอยู่ที่นี่ยิ่ง ร้อนใจที่จะ
Then you'd better keep fighting.
พิชิตเกาะเรางั้นเราก็ควรจะสู้ต่อไปอย่าลืมแล้ว
Just don't forget.
กัน
Tsushima needs you.
ว่าซูชิมะต้องการเจ้าข้าไม่มีวันลืมหรอกเยี่ยม
We'll cover more ground if we split up.
ถ้าเราแยกกันเราจะสำรวจพื้นที่ได้มากกว่าโจมตีทัพมอง
Mongols from all sides.
โกทุกทิศทาง
Take back our home.
Goodbye, Jin.
ทวงบ้านเมืองของเรา คืนมาลาก่อน
And take care of yourself.
I will.
จินดูแลตัวเองด้วยล่ะ ได้
You too, you know.
เจ้าเองก็ด้วยนะยูน่า
อือ โถ อยู่หน้าไปซะแล้ว